4th of July หรือวันที่ 4 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันชาติสหรัฐอเมริกา ในวันชาติสหรัฐอเมริกานี้ มีผู้คนชื่นชม นะครับ ผมทำฉากให้ท่านเห็น วันชาติ โดยเอาบุคคลคนหนึ่งบางคนอาจจะไม่คุ้นตานะครับ บุคคลท่านนี้ผมต้องพูดถึงเพราะเป็น ผู้นำคนแรกของสหรัฐอเมริกาที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ย้อนหลังกลับไปเมื่อ200 ปีเมื่อ สหรัฐอเมริกาประกาศเอกราช เป็นอิสระเขาเรียกว่า Independence Day เป็นอิสรภาพ200 ปีนี่ ท่านอาจจะนึกไม่ออกว่าอเมริกาเป็นยังไง แต่ถ้าท่านมาอยู่อเมริกา ท่านเดินทางไปที่เวอร์จิเนียไปทางฝั่งตะวันออกเขายังเก็บเมืองเก่าๆไว้เห็นเยอะเลยครับบ้านไม้ซุงชุมชน ศาลของเมืองที่บริหารของเมืองยังมีอยู่ ก็ทำให้นึกภาพได้ว่าเมื่อ200 กว่าปีเมื่อประกาศอิสรภาพนั้น เป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ดังนั้นภาพที่ผมให้ท่านดูในระหว่างที่ผมคุยกับท่านเนี่ยนี่เป็นความชื่นชม ของประชาชนอเมริกัน เขาภาคภูมิใจในวันชาติของเขา ทำไมเขาจึงภาคภูมิใจ แหม อันนี้ ผมไม่ใช่คนอเมริกัน แต่ผมมีความเคลิ้มไปกับเขาภาคภูมิใจไปกับเขาเหมือนกัน จากภาพต่างๆที่เขามีการจุดพลุฉลองกันเนี่ยนะฮะ ถามว่าทำไมถึงภาคภูมิใจไปกับเขาล่ะสุนัยขายตัวแล้วหรือ ไม่ใช่นะครับ ก็ประเทศเรามันไม่มีวันชาตินะครับ วันชาติประเทศเรา ไม่มีครับ เดิมนะเราใช้วันที่ 24 มิถุนาเป็นวันชาติ เข้าใจได้นะครับทำไมอเมริกาใช้วันประกาศเอกราชประกาศอิสรภาพจาก การอยู่ใต้การปกครองของอังกฤษเป็นวันชาติ มันก็แน่นอนปู่ย่าตายายของเขาเขาก็ภาคภูมิใจกับบรรพบุรุษของเขาที่ต้องต่อสู้ เช่นเดียวกันครับ คนไทยถ้าไม่ปิดตาจนเกินไปนี่ต้องเห็นความเป็นจริงว่า นับตั้งแต่ 24 มิถุนายน 2475 เป็นต้นมา ประชาชนไทยมีหลักประกันในชีวิตมากขึ้น ดีกว่าภายใต้ระบบปกครองของกษัตริย์ สมัยรัชกาลที่ 7 ก็คิดเอากันแล้วกันครับในวันที่รัฐประหารการปฏิวัติเกิดขึ้นนั้นเนี่ย เศรษฐกิจตกต่ำเกิดวิกฤตเศรษฐกิจของโลกที่เรียกว่า Great Depression 1929 ข้าวยากหมากแพงหมดรัชกาลที่ 7 ไปนอนพักผ่อนอยู่ที่หัวหินครับพระราชวังหัวหินอ้าวคิดเอากันแล้วกัน <laughs> คนไทยก็อดอยากอยู่อย่างนั้นน่ะ ดังนั้นสิ่งที่คณะราษฎรเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วเอาประชาชนเป็นที่ตั้งเอารัฐธรรมนูญเป็นที่ตั้งวางหลัก6ประการคือคนปกครองจะต้อง ค้ำประกันสุขภาพของประชาชนค้ำประกันการศึกษาค้ำประกันเอกราชมีหลัก6ประการ แล้วตั้งแต่นั้นมา ความเจริญทั้งทางวัตถุความเจริญทางการปกครองความเจริญทางการเมือง ก้าวหน้าขึ้นมีการปรับปรุงระบบกฎหมายให้ก้าวหน้าเพราะในอดีตนั้น คนเรียนเก่งยังไง กลับมาเมืองไทยไปเรียนเมืองนอกกลับมาได้ทุนสมัยก่อนไม่มีใครไปทุนส่วนตัวนะครับสมัยรัชกาลที่5ที่6เขาส่งทั้งนั้นแต่พอกลับมาแล้วต้องมาเป็นขี้ข้ามาเป็นหัวหน้าไม่ได้ โดยเฉพาะทหาร หัวหน้าทหารที่ใหญ่ที่สุดคือผู้อำนวยการโรงเรียนในร้อยเท่านั้นเองครับ คือพญาพหลพลพยุหเสนานี่ นายปรีดีพนมยงค์เรียนเก่งยังไงก็ต้องอยู่ใต้การบริหารของเจ้าหมดแล้วไม่ใช่ว่าเจ้าเขาจะฉลาด ถ้าลูกท่านหลานเธอฉลาดประเทศมันก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงการปกครองสิครับอันนี้เราพูดกันตรงๆดังนั้น การเปลี่ยนแปลง การปกครอง2475 24 มิถุนายนจึงเหมาะ มีเหตุมีผลที่สุดที่จะเป็นวันชาติของประชาชน แต่ปรากฏว่า เราใช้มาจนถึงปี 2503 สมัยสฤษดิ์ทำการรัฐประหาร ก็ยกเลิกวันชาติไปเฉยๆครับหายไปเฉยๆแล้วก็ เอาวันที่5วันเกิดของกษัตริย์เป็นวันชาติ ท่านเห็นนะครับ ประเทศไทยก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองมีกษัตริย์มาถึงรัชกาลที่7ที่เราบอกเจริญรุ่งเรืองไม่มีวันชาติครับธงชาติก็ไม่มี ไอ้ที่บอกเป็นรูปช้างเนี่ยอันนี้อุปโลกเอา ถ้ามีวันชาติก็ใช้วันชาติเดิมสิครับเอาวันชาติวันที่ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ก็ได้ไม่รู้จักครับ ไม่รู้จักจะจัดการยังไงครับ ดังนั้นก็จึงต้องเอาวันที่5ธันวามาเป็นวันชาติ พอเอาวันที่5มาเป็นวันชาติเท่านั้นแหละครับ คุณ สมยศ พฤกษาเกษมสุข ไม่ได้เกิดทันสมัยวันเปลี่ยนแปลงการปกครอง คนก็เริ่มถามหาวันชาติมากขึ้นมันแปลกไงครับ ก็เมืองอื่นเขามีหมดวันชาติ แต่ไทยไม่มีวันชาติจะท่านกษัตริย์จะเอาวันไหนก็เอาสักวันหนึ่ง ที่เป็นวันสำคัญเอาวันพระนเรศวรชนช้างไหม <laughs> อันนั้นเป็นวันกองทัพไปแล้ว ไม่รู้จะเอาวันไหนครับนี่คือ สิ่งที่ผมจะคุยกับท่านว่า เราขาดแคลนอย่างไร ไปเอาวันที่5 ธันวาพอในหลวงรัชกาลที่9สิ้นพระชนม์เอาแล้วทำไงล่ะคะนี่ ไปเอาวันชาติเอาวันคนเอาวันเกิดคนตายเป็นวันชาติได้หรือ ไม่ได้อีก เอาวันที่28 กรกฎาคมวันเกิดรัชกาลที่10มาเป็นวันชาติไหมมึนอีกเลยไม่มีวันชาติครับวันนี้ แล้ว ท่านก็รู้ว่า เมื่อเป็นอย่างนี้ เราจะไม่รู้สึก มีปมด้อยได้ยังไงล่ะคนไทยประเทศอะไรวะไม่มีวันชาติ <laughs> คุณสมยศก็ทำการตามหาวันชาติสิครับ ติดตารางครับ คุณสมยศตามหาวันชาติมา10 กว่าปีแล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แกตั้งกลุ่ม24 มิถุนาเนี่ย ปราศัยครั้งแรกๆนี่น่าจะก่อนการรัฐประหาร19 กันยายน 49นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือหลังจากนั้นอาจารย์สุรชัยก็ไปปราศัยกันที่ สนามหลวงผมก็ไป คุณสมยศประกาศวันตามหาวันชาติ แล้วต่อมาก็จัดแรลลี่จัดขบวนตามหาวันชาติคือให้ความสำคัญกับวันที่24แล้วเอาวันที่24มาตั้งเป็นชื่อกลุ่ม24มิถุนา เลยล็อกเป้า จับ แต่จับข้อหาอะไรตามหาวันชาติ นี่คือกระบวนการยุติธรรมไทยครับ ก็เลยจับข้อหา 112 เพราะอะไร เพราะการที่บอกว่า24มิถุนาเป็นวันชาติคือการ โต้แย้งวันที่5ธันวาครับ คุณสมยศก็เลยถูกยัดข้อหาตามกระบวนการยุติธงคืออะไรก็ได้คุณล็อกเป้าแล้ว ก็เหมือนกับคุณธนพลอิ๋วสกุลวันนี้บรรณาธิการฟ้าเดียวกัน คุณสมยศวันนั้นเป็นบรรณาธิการ Voice of ทักษิณเสียงของทักษิณ Voice of ทักษิณเรียนแบบ Voice of America เนี่ย ก็เลยไปหาจนได้บทความหนึ่งแล้วก็ บอกว่าเจอ112แล้วก็ไม่ให้ประกันตัวขังลืม8ปี แล้วอย่างนี้ ท่านเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าวันชาติของเรามันจะมายังไง แล้ววันนี้หนักเข้าไปอีก พยายามทำลาย สัญลักษณ์ของ คณะราษฎรตั้งแต่รัชกาลที่ 9 แล้วด้วยการเลิก วัน ปฏิวัติ 24 มิถุนาเป็นวันชาติ ลบไปเลย สมัยรัชกาลที่ 9 พอมาถึงรัชกาลที่ 10 ขุดหมุดคณะราษฎรหายไปเลยครับเอาดิ เอาละว่าหมุดเล็กๆไม่รู้ใครขุด อนุสาวรีย์ปราบกบฏ ที่หลักสี่ขุดหายไปเลยอันนั้นเบลเลอร์เลยใหญ่กว่าช้าง5ตัว หายไปเฉยๆ อัศวินขวัญเมืองผู้ว่าก็ทำเป็นแบ๊ะๆไม่รู้รู้ทั้งรู้ครับ สิ่งที่รู้ทั้งรู้คืออะไรพูดถึงไม่ได้คืออย่าให้มี อะไรที่พูดถึงไม่ได้นั่นแหละวังทั้งนั้น เอานี่พูดกันตรงๆ แล้วล่าสุดมาอีกแล้วครับแต่มาสมัยชัชชาติเลยประหลาดหน่อย สะพานพิบูลสงคราม สะพานพิบูลสงครามหายไปได้ยังไง เปลี่ยนชื่อไปเฉยๆเลยครับ เอาป้ายอย่างดีเลยมาแปะแทนเป็นบอกสะพานท่าลาบ แม่หนังสือพิมพ์มติชนก็ลงข่าว มายุคนี้นะแสดงให้เห็นว่า สงสัยวังคลายมนแล้วมั้ง อย่าลืมว่าตอนที่ขุดหมุดคณะราษฎร อุ้มอนุสาวรีย์หายนั่นมันอยู่ในยุคคสช.นะมาตรา 44 นะมันเผด็จการเต็มที่เห็นหรือยังครับ ว่าประยุทธ์นี่ทำยังไงดังนั้นไอ้ระบบเผด็จการมันทำลายประวัติศาสตร์อย่างนี้ มติชนโซเชียลงงพบสะพานพิบูลสงครามใกล้แยกเกียรติกายจู่ๆถูกเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นท่าราบเอ้ยมาท่าอะไรท่าราบ ในดิ่นท่าราบ มือขวาของ พระองค์เจ้าบวรเดชที่ทำการกบฏ คือจะเปลี่ยนแปลงการปกครองกลับคืน ไม่ให้มีประชาธิปไตยเอากำลังออกมาในเดือนในปี 2476 ถ้าจำไม่ผิดเดือนตุลาคมยกกำลังเอาจากทหารหัวเมืองมารบกับคณะราษฎร นั่นแหละแต่แล้วก็ปิดบังอีก แล้วอยู่ๆก็อยากจะให้มันหายประวัติศาสตร์ไปยกหายไปเฉยๆหนังสือพิมพ์ไม่กล้าพูด สื่อต่างๆปิดปาก ผู้ว่า <laughs> ไม่พูดแบะแบะ แต่มาวันนี้กระแสมันตกแล้วมั้งครับ ในดิ่นท่าลาบนามสกุลท่าลาบเป็นมือขวาของพระองค์เจ้าบวรเดชตายในการก่อกบฏนั้น แล้วเป็นคุณตา ของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีวันนี้ให้เข้าใจอย่างนี้ ปรากฏว่า มาไปแค่ไม่กี่ปีครับ หลังจากรัชกาลที่10ขึ้นครองราชย์ทำการลบประวัติศาสตร์คณะราษฎรทีนี้จะลบอีก นี่คือหลักฐานว่าวัง ต้องการจะลบประวัติศาสตร์คณะราษฎรแล้วจะดึงประชาธิปไตยกลับมาเป็นราชาธิปไตย แล้วปรากฏว่า สิ่งที่วังโกรธที่สุดมีบุคคล3คนในคณะราษฎร จนถึงวันนี้นะ1พญาพหล2ปีดี3จอมพลป.ดังนั้นอนุสาวรีย์พญาพหลเก็บ ค่ายพญาพหลลพบุรีเปลี่ยนชื่อ เอาชื่อกษัตริย์ไปใส่แทน แล้วใครจะขวางอ่ะ ค่ายจอมพลป.เอาชื่อ ราชินีสิริกิติ์ไปใส่แทนใครขวางอ่ะ อนุสาวรีย์จอมพลป.เอาออก ปรีดีเขาก็อยากจะทำลายครับแต่ยากหน่อยเพราะฝังอยู่ในหัวใจประชาชนแล้ว อยู่ที่ธรรมศาสตร์ นี่สร้างอนุสาวรีย์ที่ยิ่งใหญ่คืออนุสาวรีย์การศึกษา แล้วอยู่ๆก็มาเปลี่ยน ป้ายสะพานพิบูลสงคราม ซึ่งเป็นถือว่าเป็นนามสกุลของจอมพลป.เห็นไหมครับ อันนี้ละชัดแล้วนะ นี่ลงกันหลายฉบับครับไทย PBS เอารูปมาลงเลยนี่เป็นอย่างนี้เลยครับ เปลี่ยนชื่อถอดออก ทำลายอันเก่าแปะอันใหม่เข้าไป ผู้จัดการก็บอกดราม่าสะพานพิบูลสงคราม ถูกเปลี่ยนชื่อ ดังนั้นที่ผมพูดกับท่านนี้แหละครับ ในวันชาติไม่ให้ผมภาคภูมิใจกับคนอเมริกันเขาอย่างไง แล้วยิ่งเรารู้ประวัติก็ยิ่งชัดครับ บุคคลที่ท่านเห็นนั้นคือจอร์จวอชิงตัน เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง เป็นผู้นำการต่อสู้กับอังกฤษ แล้วที่เป็นหัวใจที่สุด ที่วันนี้ มนุษย์ต้องค้นหาว่ามันเป็นไปได้ยังไง200 ปีที่แล้วระบบกษัตริย์ยังแข็งแรงครับ แล้วที่เราเข้าใจว่าการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงระบบกษัตริย์โค่นล้มระบบกษัตริย์นั้นฝรั่งเศสเป็นคนแรกที่ ประเทศแรกที่ทำล้มราชวงศ์ บูบองพระเจ้าหลุยที่16ไม่ใช่ครับ อเมริกาครับ อเมริกาประกาศสถาปนาระบบประชาธิปไตยขึ้นก่อนครับ โดยไม่เอากษัตริย์อังกฤษมาเป็นประมุขเพราะต่อสู้กับอังกฤษ แล้วหลังจากนั้น กองผู้ทำการปฏิวัติในอเมริกาเนี่ยเดินทางไปฝรั่งเศสแล้วไปช่วยการปฏิวัติที่นั่นต่อหลักๆเป็นอย่างนี้ แล้วผมบอกที่ภาคภูมิใจคืออะไร ในเวลานั้น เขาจะยกให้จอร์จวอชิงตัน เป็นผู้นำ ถ้าจอร์จวอชิงตันต้องการจะเป็นกษัตริย์ก็เป็นได้ครับเพราะความคิดยังหนานแน่นอยู่ รู้ได้ยังไงว่าหนานแน่น ก็คนส่วนหนึ่งในแคนาดายังยึดกษัตริย์อยู่เลย วันนี้ วันที่อเมริกาประกาศเอกราชสู้กับอังกฤษประชาชนที่นิยมอังกฤษก็เยอะครับ เยอะ เมื่อพอประกาศเสร็จไม่พอใจเสื้อเหลืองกับเสื้อแดงนี่ทำนองนี้แหละ พวกเสื้อแดงฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายจอร์จวอชิงตัน แล้ว พรรครีพับลิกันสีแดงซะด้วยนะแปลกดีนะ พวกเสื้อเหลือง หนีประชาชนเสื้อเหลืองหนีขึ้นไปอยู่ที่แคนาดาครับ เห็นไหม ดังนั้นถ้าจอร์จวอชิงตันจะประกาศตัวเองว่าฉันจะเป็นกษัตริย์ก็น่าจะเป็นได้เพราะกรอบวิธีคิดความเป็นกษัตริย์ยังหนาแน่น แต่จอร์จวอชิงตันไม่เอาครับ ไม่เอาแล้วประกาศบอกว่าขอเป็น ผู้นำที่ประชาชนยอมรับจากการเลือกตั้งก็แล้วกัน แล้ววันนั้นยังไม่มีกฎหมายว่าให้เป็นประธานาธิบดีได้สองสมัย <coughs> จอร์จวอชิงตันก็ประกาศว่าเมื่อได้รับเลือกตั้งแล้วขอเป็นประธานาธิบดี เป็นสองสมัยพรรคพวกจะบอกเป็นต่อเป็นต่อท่านบอกไม่เอาพอแล้วกลับไปทำไร่ที่เวอร์จิเนีย เห็นไหมครับผมก็เคยทำสารคดีจอร์จวอชิงตันให้ท่านดูตั้งบริษัทค้าใบยาสูบเนี่ยตั้งแต่200 ปีที่แล้วที่แถวเวอร์จิเนียปากแม่น้ำนั่นน่ะ ดังนั้น สิ่งที่เราอัศจรรย์ใจและต้อง มีการค้นคว้าอีกวันนี้ไม่ได้คุยเรื่องนี้นะครับคุยวันชาติของอเมริกาความภาคภูมิใจ นั่นก็คือต้องค้นคว้าอีกเฮ้ย200 ปียูคิดได้ยังไงวะว่ายูจะเป็น ประธานาธิบดีซึ่งถือเป็นผู้นำเป็นประธานาธิบดีคนแรกของโลกนะไม่ใช่ของอเมริกานะ คนแรกของโลกครับ เพราะในเวลานั้นไม่มีประธานาธิบดีครับ และเป็นผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนคนแรกของโลกอีกเหมือนกัน และอยู่แค่2 สมัยพอครับ ทำไมผมต้องเน้นเสียงเปรียบเทียบกับจีน แก้รัฐธรรมนูญสีจิ้นผิงขอเป็นประธานาธิบดีตลอดชีวิตครับ เปรียบเทียบกับปูติน แก้รัฐธรรมนูญ2 รอบ3 รอบทั้งที่เป็นมาแล้ว2 สมัย3 สมัย4 สมัยแล้วเนี่ย ขอเป็นตลอดชีวิตได้ เห็นไหมครับ เปรียบเทียบกับไทย <laughs> ท่านก็คงรู้อยู่แล้วเราเป็นกษัตริย์มานานแล้วเนาะ ไม่ต้องเลือกตั้งแต่เปรียบเทียบยังไง ปรากฏว่า วันที่เขาประกาศเอกราช อเมริกาแตกเป็น13ก๊กครับ มี13รัฐครับ ไม่มีใครยอมใครทั้งนั้นครับ คล้ายๆกับกรุงศรีอยุธยาแตกเราประกาศเอกราชรวบรวม ประเทศชาติ เป็นเอกราชจากพม่า วันนี้ยังเจอพม่าขี่เครื่องบิน ขี่หัวไทยอีกยิงคนไทยเสียชีวิตอีก200 กว่าปีก่อนสมัย พระเจ้ากรุงธนบุรี รวบรวมแผ่นดินไทย เป็นเวลาใกล้ๆกันกับสมัยจอร์จวอชิงตันรวบรวมอเมริกา13รัฐฝั่งตะวันออกตอนนั้นแคลิฟอร์เนียยังไม่มี ตะวันตกยังไม่มี ใช้วิธีอะไรครับใช้วิธีประชุมเขาเรียกสภา Continental สภาพื้นภาค พื้นทวีปเอาตัวแทน13รัฐมานั่งคุยกันก่อตั้งประเทศชาติครับ แต่ของเราต้องรบกันครับมี6ก๊กต้องรบกันครับ ผมเป็นเด็กๆก็ตั้งคำถามคนไทยเหมือนกันไหนครูบอกว่าคนไทยต้องรักชาติแล้วทำไมพระเจ้าตากสินต้องไปตีไปรบกับ เจ้าเมืองจันทบุรีวะ ก็มันยังไม่มีชาติไงครับ อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้ท่านตั้งคำถามหรือเปล่า เห็นไหมครับ ดังนั้น เราดูพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ ของแผ่นดินดูการพัฒนาการทางประวัติศาสตร์จากมนุษย์จากผู้นำไม่ให้ผมรู้สึกประทับใจกับเขาได้ยังไง เรื่องอย่างนี้ <laughs> เห็นไหมฮะ ผมนึกบอกว่าวันนี้ เราต้องพูดถึงวันชาติอเมริกา แล้วก็เชื่อมโยงกับประเทศไทยเพื่อให้ท่านเข้าใจ ว่าผมไม่ใช่คนอเมริกันและไม่ได้คิดจะไปเป็นคนอเมริกันเขา แต่ว่านี่คือ สิ่งที่มันควรภาคภูมิใจ แล้วสิ่งที่ได้ประโยชน์ จากการที่เขามีประธานาธิบดีมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่นั้นยังไม่มีการรัฐประหารเลยสักครั้งเดียว เขาก็พัฒนาประเทศเขาเจริญรุ่งเรืองมา และเป็นประชาธิปไตยเป็นต้นแบบของประชาธิปไตย และสำคัญที่สุด ความเป็นต้นแบบประชาธิปไตยนี้ มันเอื้ออาทรต่อมนุษย์ มันยอมรับกติกาโลก สหประชาชาติเขาพูดถึงหลักสิทธิมนุษยชนเขาก็ยอมรับหลักสิทธิมนุษยชน วันนี้อเมริกามีกฎหมายผู้ลี้ภัยแต่ประเทศไทยไม่มีจีนไม่มีรัสเซียไม่มีครับ มีดียังไงหนีตายได้ครับ เพราะ ในรัฐธรรมนูญเขาพูดถึงเรื่อง free of speech เสรีภาพในการพูด มนุษย์ทั่วไปที่ไม่มีเสรีภาพถูกกดขี่หนีมาอยู่อเมริกาได้ครับ เมืองไทยใครถ้าใครเจอข้อหา112ช่วยเก็บข้อหาเขาดีๆนะครับแปลเป็นภาษาอังกฤษรับรองให้ถูกต้องเลยนะมาอเมริกาขอลี้ภัยได้เลยครับ ยุโรปเหมือนกัน และเมื่อมาอยู่แล้ว ก็ได้รับ ความสะดวกสบายตามอัตภาพ ผมไม่ได้รับสิทธิพิเศษในฐานะเป็นนักการเมืองไม่เคยได้รับสิทธิพิเศษในความสัมพันธ์ตอนที่เป็นประธานกรรมาธิการต่างประเทศรู้จักทูตอเมริกาไม่มี อเมริกาไม่มีสิทธิพิเศษ ได้รับสิทธิตามประชาชน <laughs> ตามประชาชนผมก็เข้าตามครรลองประชาชน ตรวจสุขภาพฟรี ใครบอกไม่มีเงินอยู่ในอเมริกาไม่ได้ <laughs> ไม่จริงนะครับ ผู้ลี้ภัย คนไทยที่หนีเข้ามาในอเมริกาคนต่างประเทศที่หนีเข้าอเมริกา ขอให้ท่านมาอยู่ที่นี่ได้เท่านั้นแหละครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ท่านสามารถเป็นเจ้าของประเทศได้ ผมเกิดเมืองไทย เป็นเจ้าของประเทศได้ครึ่งเดียวเป็นทหารได้แค่ทหารเกณฑ์แต่เป็นนายทหารสัญญาบัตรไม่ได้สอบเข้าไม่ได้เพราะเตี่ยเป็นจีน แปลกไหม อเมริกานี่มาอยู่เถอะครับทันทีคุณได้สิทธิ์เป็น citizen เมื่อไหร่ คุณมีสิทธิ์ทุกอย่างเหมือนคนอเมริกันยกเว้นอย่างเดียวสมัครประธานาธิบดีไม่ได้เพราะประธานาธิบดีต้องเกิดที่นี่ รัฐธรรมนูญเขียนเป็นสสอบตสมาชิกเทศบาลเป็นได้เลยหมดครับถ้ามีปัญญานะ ดังนั้นวันนี้ ผม ในฐานะที่ หนีภัยเผด็จการมาเนี่ย มันก็ซาบซึ้งนะ ไปที่ immigration เขาไปสัมภาษณ์ผมเนี่ยผมไปเห็นป้ายเขา ประธานาธิบดีคนสำคัญสำคัญเขาเขียนคล้ายๆกันหมดนะ เฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการลี้ภัยเนี่ย แต่จำของประธานาธิบดีเรแกนได้เขาบอกว่าคุณไปอยู่ประเทศไหนคุณไม่มีสิทธิ์ได้เป็นเจ้าของประเทศนั้นแต่คุณอยู่อเมริกาคุณมีสิทธิ์ได้เป็นเจ้าของอเมริกา แล้วการเป็นเจ้าของอเมริกาก็คือเป็นประชากรของเขาก็จะได้รับสิทธิการคุ้มครอง ไปอยู่ต่างประเทศถูกทำร้ายไปหาสถานทูตสถานทูตต้องดูแลเพราะอะไรเพราะระบบประชาธิปไตยประชาชนเป็นใหญ่เป็นคนเลือกตั้ง แล้วได้สิทธิยังไงล่ะสุรายทำไมไม่ได้สักทีเป็นอเมริกันเลยทำไงง่ายๆง่ายที่สุดแต่งงาน หาเมียสักคนหนึ่ง คนอเมริกัน แต่นี่คือความยากลำบากที่สุดของผม ดังนั้นใครที่มาแต่งงานกับคนอเมริกัน แล้วก็จะได้สิทธิการเป็นประชากรของเขาครับ ง่ายที่สุดประเทศไทยนี่ เตี่ยผมแต่งงานกับแม่ผมตลอดชีวิตจนตัวตายแล้วยังต้องถือใบต่างด้าวเลย ยังเป็นไทยไม่ได้เลยแล้วจะให้ผม ไม่ซาบซึ้งไม่ภาคภูมิใจเขายังไงมาอยู่ที่นี่รักษาฟรีครับ การตรวจสุขภาพในประเทศไทยผมก็ไม่ใช่ระดับด้อยๆนะผมมี ประกันภัยระดับรัฐสภา ไม่ได้รับการตรวจลำไส้นะครับ เขาเรียก colonoscopy การตรวจลำไส้เนี่ยจะเป็นต้นเหตุของ สำคัญที่สุดคือมะเร็ง ดังนั้นอายุ60ขึ้นไปแล้วต้องตรวจลำไส้ที่นี่ครับ เป็นไฟบังคับครับใครมีประกันเขาก็ต้องคิดในค่าประกันเลยต้องไปตรวจลำไส้ เมืองไทยประกันชั้นหนึ่งอย่างพิเศษเลยยังไม่มีเลยครับ แต่ผมมาอยู่ที่นี่ ไปตรวจทิ้งแล้ว แล้วเขาจะให้ตรวจอีกเขาบอกอีก3 ปีต้องตรวจอีกผมบอกโอ้โห ผมไม่อยากไปทำไมไม่อยากไปอ่ะ โอ้มันไปต้องไป2 คนครับเพราะเขาต้องให้เรากิน เตรียมร่างกายถ่ายแล้วก็ฉีดยาชงยาชาสลบอ่อนๆเขาไม่ให้ขับรถกลับ ต้องมีคนดูแลมันยุ่งยาก เอาละผมเล่าอย่างนี้เพื่อให้ท่านรู้สึกภาคภูมิใจกับ วันชาติของอเมริกา ในฐานะคนต่างประเทศนะครับ เราจะมาพูดถึง วันชาติกึ่งกึ่งวันชาติเหมือนกัน เกี่ยวกับเรื่องความภาคภูมิใจของประเทศของตน ในสหรัฐอเมริกามีประชาชนเขาภาคภูมิใจกับการมีวันชาติของเขาอย่างที่ผมกราบเรียนท่าน ปรากฏว่า ตอนนี้ รัฐบาลจีนพยายามจะให้คนฮ่องกง เกิดความภาคภูมิใจ ในความเป็นชาวฮ่องกงครับ แต่ ปรากฏว่า มันมีปัญหาคนฮ่องกงเขาไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่ เพราะว่าถูกปราบอย่างหนักเมื่อมีความเห็นต่างจากรัฐบาลจีน แล้วที่ผมต้องพูดกับท่านวันนี้เดี๋ยวจะหาว่า ผมเอาแต่อเมริกา ความภาคภูมิใจของจีนเขาก็มี เขาก็ภาคภูมิใจสิครับ ว่าเขาได้รับคืนแผ่นดินฮ่องกงที่อังกฤษเช่าไป 99 ปีเป็นเมืองเสมือนหนึ่งเป็นเมืองขึ้น แต่วันนี้ จีนก็เข้าไปเช่า ที่ดินในศรีลังกาในอีกหลายประเทศนะครับ 99 ปีเหมือนกันนะเหมือนอังกฤษเลย จะไม่ไปว่ากันเอ้า จีนก็มีความภาคภูมิใจในโอกาสครบ 25 ปีที่ฮ่องกงกลับคืนสู่อ้อมอกแม่แล้ว แต่ผมใช้รูปนี้เป็นธงฮ่องกง คุณสีแกกำลังเป่าดอก เรียกอะไรดอกเหมยหรือดอกซากุระเนี่ย ปลิวเลย นี่เป็นรูปตลกตลกให้เห็นว่า บ้านเมืองมันไม่เหมือนกัน